แต่พอข้าเข้าไปในห้องก็ไม่เห็นพวกเขาเลย แต่ข้าได้พบปินนี้อยู่บนเตียงนอน
ท่านหมายความว่าการตายของราชทูตเกี่ยวข้องกับองค์ชายและอันเอ๋อใช่ไหม
อืม ตามที่ข้าสันนิษฐาน พวกเขาฆ่าราชทูตเพื่อจะอยู่กันฉันผัวเมียนั่นเอง
อุปราชหลูเป็นที่นับถือของคนจะไม่ปล่อยให้บุตรชายทำเรื่องผิดต่อศีลธรรมได้หรอก เรื่องนี้อาจเป็นไปไม่ได้
แต่ถ้าเป่า เพียงแต่หาอันเอ๋อพบที่จวนอุปราชความจริงก็จะประจักษ์เลย
ใต้เท้าอย่ารอช้าเลย ถ้าว่าข่าวรั่วไหลออกไปจะเสียการใหญ่ได้
แต่เท้า เข้าจวนค้นหาคนความจริงเป็นวิธีที่ง่ายและใช้ได้ แต่ว่าจวนอุปราชไม่ใช่ที่จะเข้าไปง่ายๆถ้าหากค้นไม่พบหลักฐานหรือพยานที่ว่าความรับผิดชอบนี้แต่เท้าอาจจะรับไม่ไหวนะแต่เท้าเป่าท่านต้องรีบตัดสินใจ แต่ถ้าเป่า ถ้าท่านหนักอกหนักใจเกิดอะไรขึ้นมาข้าจะรับผิดชอบเอง
ไม่ต้อง นับจากข้าควบคุมศาลไข่ฟงมาไม่เคยเกรงกลัวอิทธิพล และข้าก็ดำเนินตามกฎหมายทุกอย่าง ในเมื่อจะค้นจวนอุปราชจะต้องกราบทูลฮ่องเต้ให้ทรง